นักศึกษาครับลองมาพบกับการติวเข้มเก็งข้อสอบภาค กส่วนท้องถิ่นในข้อต่อไปกันเลยนะครับข้อนี้ถามว่าคำว่าถูกเส้นมีความหมายตรงกับข้อใดนะครับเราคงจะพิจารณานะครับความหมายของคำที่มา4ตัวเลือกนี้นะครับ 1. เขาจับเส้นเจ้านายถูก 2. เขาชอบพอกันมาหลายปี 3. เขาพูดจี้เส้นดีนัก 4. เขาเป็นคนโปรดของเจ้านายครับ นักศึกษาครับการที่เราจะตอบคำถามนี้ได้เราก็คงจะทราบความหมายของคำว่าถูกเส้นให้ได้เสียก่อนนะครับคำว่าถูกเส้นมีความหมายว่าอย่างไรถูกเส้นก็คือเข้ากันได้ชอบพอกันถูกอกถูกใจกันอย่างเช่นเขาพูดคุยถูกเส้นกับเจ้านายจึงกลายเป็นคนโปรดนี่เห็นไหมความหมายของคำว่าถูกเส้นนี่ก็คือถูกอกถูกใจชอบพอถ้าไปดูแล้วนะครับใน4ตัวเลือกเขาจับเส้นเจ้านายถูกเขาชอบพอกันมาหลายปีน่าจะเป็นข้อ2นะแต่เราไปดูในข้อ1ก่อนนะครับ เขาจับเส้นเจ้านายถูกจับเส้นนี้นะครับหมายความว่า รู้จักนะครับเอาใจใส่ผู้ที่ให้ผลประโยชน์ครับ ไม่น่าจะเกี่ยว ข้อ2นะครับชอบพอชอบพอนี้นะครับก็คือรักใคร่ถูกอัธยาศัยครับ อันนี้ก็ใช่ครับ เขาพูดจี้เส้นจี้เส้นคืออะไรครับจี้เส้นนะครับมีความหมายว่าพูดนะครับหรือแสดงท่าทางให้เกิดอารมณ์ขันครับ 4. เขาเป็นคนโปรดของเจ้านายคนโปรดนั้นหมายความว่าเป็นที่รักใคร่เอ็นดูมาก เมื่อเราไปดูแล้วเราจะเห็นว่าเอาละเราต้องตัดช้อยทิ้งได้นะครับเราตัดข้อ1ทิ้งได้สบายคำว่าจับเส้นนี้เป็นเรื่องของผลประโยชน์เราชอบพอละครับผ่านไปก่อนครับไปดูที่ข้อ3อันนี้พูดให้เกิดอะไรครับเกิดอารมณ์ขันไม่ใช่แน่นอนก็เหลือข้อ2กับข้อ4นี่แหละที่จะต้องพิจารณาให้ดีก็คือชอบพอกับคนโปรดคำว่าคนโปรดก็คือเป็นที่รักใคร่เอ็นดูชอบพอก็รักใคร่ถูกอัธยาศัยนะครับแต่คำว่าถูกอัธยาศัยแปลว่าถูกอกถูกใจครับเพราะนั้นข้อ4ก็ต้องผิดไปข้อ2ก็ต้องถูกเพราะชอบพอแปลว่าถูกอัธยาศัยตรงกับคำว่าถูกเส้นก็คือถูกอกถูกใจครับเพราะนั้นคำว่าถูกเส้นมีความหมายตรงกับข้อใดก็คือตรงกับคำว่าชอบพอนั่นเองครับ